คุณผู้ชมครับล่าสุดมีการเปิดเผยนะครับภายหลังจากแม่ทัพภาคที่2พลโทบุญสินพาดกลางไปเยี่ยมทหารทั้ง3นายนะครับที่ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดของเขมรนะครับส่วนจะเป็นทุ่นระเบิดใหม่หรือเก่าเนี่ยนะครับกองทัพภาค2จะใช้เวลาในการตรวจสอบประมาณ3วันด้วยกันคุณผู้ชมครับ พลทหารที่ได้รับบาดเจ็บที่สุดเนี่ยมีอายุแค่21ปีนะครับตอนนี้ต้องทำการผ่าตัดตัดเท้าซ้ายตั้งแต่ใต้หัวเข่าลงมาเพื่อทำการรักษาเนื้อเยื่อในการใส่ขาเทียมต่อไปนะครับข่าวล่าสุดบอกว่าจะมีการปูนบำเหน็จขั้นสูงสุดให้กับพลทหารคนนี้ขึ้นไปเป็น10 เอกเลยนะครับ10 เอกแล้วรวมกับเงินเดือนกับเงินตอบแทนต่างๆเนี่ยนะครับก็จะทะลุขึ้นไปอยู่ถึงประมาณกว่า 29,000 บาทนะครับเกือบ 30,000 บาทและเห็นบอกว่าจะมีเงินช่วยเหลือนะครับจากองค์กรสมาคมต่างๆเนี่ยนะครับอีกประมาณกว่า 1,400,000 บาทยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นนะครับก็จะมีผลทำให้ทายาทนะครับได้เข้ามาบรรจุเป็นข้าราชการอีกหนึ่งตำแหน่งอีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการตอบแทนชายชาติทหาร ซึ่งอาสามารับใช้ชาตินะครับตามรายงานบอกว่าน้องเขามารับใช้ชาติได้ประมาณ 1-2 ปีแล้วนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะเข้าไปปฏิบัติงานตามแนวชายแดนในพื้นที่ลาดตระเวนดังกล่าวนะครับข้อมูลจากแม่ทัพภาค 2บอกว่าพื้นที่ลาดตระเวนดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเหตุสุดวิสัยหรือเปล่าเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการสำรวจหรือไม่แต่ละเดี๋ยวรอ3วันนะครับสำหรับการตรวจสอบที่มาที่ไปว่าการเหยียบระเบิดในครั้งนี้เป็นการลอบกัดของเขมรรอบใหม่หรือไม่ครับ